วิ่งก่อนทุกคน เดี๋ยวเจ้าของยิก ไป วิ่งเร็ว
Sorry ass DJ.
โย่ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียด ซึ่งวันนี้บังเอียดมาเจอกับลูกพี่หมัน ซึ่งเขาได้ทำว่าวตัวใหม่ นี่ทุกคน ซึ่งตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ครับลูกพี่หมัน
ขนาดคือน้ำหนักเหรอ
ขนาดคือความยาวความกว้าง
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ก็
ครับ
ประมาณครับ เกือบ 2 เมตร
วาหนึ่ง
วาหนึ่ง เมตร 7 เมตร 8 นะครับทุกคน ซึ่งตัวนี้ก็ใช้เวลาทำประมาณ 30 วัน
ใช่
แล้วก็โปะอีก 30 วัน เดี๋ยวมาดูกันว่าโบนสัก 5 นาทีเดี๋ยวก็ขาดทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยทุกคน ไป สวยมาก ตัวนี้คือตั้งใจโปะมากนะครับผม ใช้เวลาอยู่ 30 วันจริงๆครับโปะนะครับ
โอ้ หลายชั้น
เห็นแล้วไหมทุกคน โปะหลายชั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถปรับอากาศนะครับผม ทุย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะขึ้นดีหรือเปล่า โบนไปแล้ว โบนไปแล้ว ขี้ลมแก่มาก แล้วก็ขึ้นไปอย่างสง่าผ่าเผย ธนูดังลั่น แล้วก็แข่งไปหาบังซัน ซึ่งมันอาจจะแข่งอยู่นิดนึงบางมันเออ แล้วมันจะกลับมาฝั่งนี้ถ้าโดนลมเยอะ บังเอียดว่า มาแล้วครับทุกคน ขี้ลมนี่บอกว่า แก่มากๆ แก่เกือบท้ายจะขวิดนะทุกคน ดูธนูดังครับ พี่ว่าต้องเอาลงมาแก้เชือกอกก่อน ก็ได้ทำการเอาว่าวลงมาแล้วก็แก้ไขโดยการถอดบ็อกเซอร์และก็กางเกง ซึ่งแก้เชือกอกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทำการโบนใหม่ทุกคน
แล้วบังยกขึ้นเลยครับ ว่าชาวนู่นเรื่องลมมันเลย
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขึ้นดีเลยไหมทุกคน พอแต่งเชือกอกเห็นไหมทุกคน เห็นเลยมาเดี๋ยวไม่ตกลมเลยมันเนาะ
ปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลย
ปล่อยไปเลย ปล่อยยาวไปเลย ปล่อยเลย ยาวไปเลย
ได้ก่อน ได้ก่อน
เอาให้มันแทงดูก่อนบ้างมัน เอาให้มันแทงก่อนว่ามันเป็นไงมั่ง ฮะ มองมัน เห็นแข้งไหมบ้างงาน มันอ่ะ เด็กเดียวแข้งไปตานู เออ ข้อท้ายนะ ข้อท้าย
เดี๋ยว อย่าปล่อย อย่าปล่อย อย่าปล่อย
มาตรงแต่งเหี่ยวกินเลยผมว่า
อย่าปล่อย อย่าปล่อย เอาลงก่อน
แต่งเหี่ยวก่อนเนาะ ขึ้นไปกามันเฉียวบางมันเนอะ ต้องออกมาแต่งเหี่ยวให้เลย ว่าวลูกพี่หมันก็ทำการแก้เชือกอกไปที่เรียบร้อย ซึ่งลูกพี่หมันก็พร้อมจะโบน และก็บังซันก็พร้อมจะวิ่ง พร้อมไหมบังหมัน ไม่เฉียวแล้วใช่ไหม โอเค เราจะรอดูอยู่ที่ร่มนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ร้อน หาบนเองคนเดียว
บังเอียดนี่แต่บังเอียดนี่
ฮะ
อะไรเนี่ย
รอยทิพย์รอยยี
ช่วยได้ไหม ลงมาเจ้า
ตาต้องตาเลย โอ้ตอนนี้มันชายเดียวเลยทุกคนสุดยอดขนาดว่าตัวใหญ่ก็ไม่ต้องมีผู้ช่วยเลยทุกคน
เตะ
เดี๋ยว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 เอ้ยดีลงดีครับทุกคน ไม่เจ้าเกี่ยวหัวไหมบางมัน
ว้าขึ้นทางขึ้นบานเลยเนาะ
เจ้าเกี่ยวหัวเจ้าเกี่ยวหัว บางมันบอกว่ายังแข็งเลยนะครับต้องถึงมือปรมาจารย์เอียดนะครับทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะไปแก้ให้บางมันนะครับ ตามมาเลยทุกคนก็ถึงมือบังเอียดแล้วไม่พลาดครับทุกคน
ไม่พลาดแล้ว
ซึ่งขึ้นแน่นอนถ้าไม่ขึ้นนี่คือแบบเหยียบหน้าบังเอียดได้เลยทุกคนไปให้ดูกัน เอาเลย ไม่เฉียวแน่รอบนี้ทุกคนดู มาเดี๋ยวมันรับมานี่นั่นเฉียวผม ปล่อยเฉียกไป ดูสภาพนะครับที่ไม่โดนลมมันจะมาฝั่งนี้เดี๋ยวพอโดนลมมันจะตบกลับไปฝั่งโน้นทุกคนดู เพราะบังเอียดนี้กูรู้เรื่องเชือกอกนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะต่อให้บังปล่อยเชือกได้เยอะก่อนนะ คุณรู้สึกยังไงกับวิธีการแก้เชือกอกของบังเอียดครับ
สุดยอดไปเลยครับ
บอกแล้วว่าบังเอียดรอมาก
คราวหน้ามาทำใหม่นะครับ
เก่งด้วย ได้เดี๋ยวบังเอียดให้ดูว่าวนะว่ามันเป็นยังไง น่าเป็นไรเดี๋ยวมันจะรับมาอันน่ะ
นั่นแค่เอาไง
อันน่ะ
ไม่ตัดเลย
อันน่ะว่างแล้วมาตรงไหนไหม เห็นไหมบังเอียดบอกแล้วว่าปรมาจารย์
โอเคแล้วกินได้มาเนี่ย
ตาแก้มันจะโดนลมมากมันจะเฉียวนะบางมัน
ไม่ต้องเลยถ้ามาเตะ
สุดยอดนะครับว่าวบางมันทุกคนตอนนี้อยู่ที่ปลายปลาวครับทุกคน ขึ้นดีมากครับนามสกุลอยู่ยอดนะผม
เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อ
ชื่ออยู่ยงคงกระพันนะครับไปดูกันเจ้าของตอนนี้ปล้ำอยู่ครับ นี่คือผลงานของบังเอียดครับทุกคน ซึ่งอยู่ปลายเท้าเรียบร้อย บรรลัยแล้วครับทุกคน ตอนนี้มันก็จะลงมาแล้วครับบางมันทำการขอยลูกม่วงนะครับซึ่งเราแอบมาทำเป็นขอยว่าวแต่เรามาขอยลูกม่วง ซึ่งเจ้าของบ้านจะแจ้งนายจับเดี๋ยวคอยดูทุกคน
มันคือแผน
ลักลูกม่วง ซึ่งบังเอียดขึ้นไป กี่เป็นลมไหมทุกคน มดแดงขอบทุกคนเป็นรังเลย ดู โอ้โห บังมัน เก็บเป้าเลยเก็บเป้าเลย ซึ่งประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นลมแล้วซึ่งเราประสบความสำเร็จนะครับโดยการลักลูกม่วงหนึ่งหน่วย
ใช่
ซึ่งเจ้าของมันอยู่ตรงนู้นขอนั่งอะไรอยู่ตรงนู้นทุกคน พยายามที่ได้ลูกม่วงมาหนึ่งหน่วย ยอมให้ว่าวตกบนต้นม่วงทุกคนดูแผนดีมากทุกคนไป
ลูกม่วงลูกเดียว
เราต้องขอบคุณสัมมนาคุณจากเจ้าของบ้าน ซึ่งวิ่งไปเลยบางมันไป วิ่งก่อนทุกคนเดี๋ยวเจ้าของยิกไป วิ่งเร็ว แต่ลูกม่วงแล้วหน่วยนึงทุกคน ลูกม่วงมาหนึ่งหน่วย ไปคุ้มไหมวะ ว่าวแหกลูกม่วงหน่วยนึง ดูบางมันครับเจ้าของว่าววิ่งวิ่งวิ่งไปครับเลย ชอบกดไลค์ใจกดแชร์นะไม่แน่ใจกดคอมเมนต์คัดเราคนอื่นมาช่วยโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ